มาค่ะพี่น้องหลังจากที่ได้เตรียมดินไว้ถ้าปลูกผักแล้ว เฮามาเบิ่งกันว่า เฮาได้ผักหยังแหน่สิเอาไปปลูก แล้วมันสิขึ้นเป็นหมากเป็นผล ให้เฮาได้กินบ่เนาะ ก็มีหลายอย่างอยู่จ้ะ ก็ไปได้ เบี้ยบักบวบ เบี้ยบักพริก เบี้ยบักเขียเคียจะใส่ตำบักหุ่งได้ทั้งสีเหลืองสีแดงด้วยจ้ะ แล้วก็ได้ เบี้ย อีหยังล่ะนี่ เอ่อ อยู่นี่ก็เจ้าเอิ้น Brussels sprout บ่ผักกะหล่ำน้อยนั่นล่ะ ผักกาดขาว เบี้ยสตรอเบอรี่ กะหล่ำแหล่ แล้วก็ กะหล่ำเขียว ได้ดอกบัวแดงมาพร้อมจ้ะได้หัวหอม หัวหอมแดงใหญ่ แล้วก็ แตงกวา บักอื้อ สองสายพันธุ์ ผักสลัดบักถั่วแหล่ข้าวโพด กะทาเบิ่งเด้อจ้ะว่ามันสิเกิดบ่ ทะลุ่นทะลุ่นทะลุ่น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า